สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูการเพิ่ม บอร์ดนะครับ Arduino Node MCU นะครับหรือ Board ESP แปดสองหกหก เนี่ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์รู้จักและก็สามารถติดตั้งหรือตั้งค่าข้อมูลได้นะครับ อันแรกนะครับเราก็จะเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนาะ เราจะมีลิงก์นะครับให้ไป นะครับไปเอาข้อมูลขั้นแรกนะครับไปที่ Tool Board ตรงนี้บอร์ดมีเฉพาะ Arduino นะครับเรายังไม่มี อี เอส พี แปดสองหก วิธีการเราจะต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ อันแรก ในคอมพิวเตอร์นะครับในเครื่องจะมีไฟล์ชื่อว่าแพ็กเกจอยู่นะครับแพ็กเกจ อี เอส พี แปดสองหก จริงๆแล้วเราไปหามาได้นะครับก็เอาตัวนี้นะครับข้อมูลนี้นะ Arduino อี เอส พี แปดสองหก Stable Package ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ Copy นะครับแล้วไปที่ File Preference แล้วก็ไป Addition Board Add นะครับนี่ Additional Board Manager ตรงนี้นะครับวางลงไป Ctrl V หรือวางตรงนี้ก็ได้อ่า Ctrl V นะครับ แล้วก็โอเค ขั้นต่อไปก็คือไปเพิ่มบอร์ดโดยไปที่ Tool Board Manager นะครับ <clears throat> Tool Board Board Manager แล้วก็ค้นหา อ่า อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ อ่าค้นหาปุ๊บก็จะเจอนะครับ อี เอส พี แปดสองหก Community อ่าแล้วเราก็ install ได้เลย นะครับใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ครับ อืมอืมอ่ะสักครู่อัดข้อมูลให้เด็ก อ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดนะครับ เราจะเห็นว่าไปที่ Tool และ Board Manager นี้เราจะเจอ อี เอส พี แปดสองหก เรียบร้อยนะครับ สำหรับที่ใช้ส่วนมากที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น อี เอส พี แปดสองหก นะครับ เอ็ม โอ ดี นะ ซึ่งจะเป็นตัวบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก Node MCU นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ จะมีประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดเก้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์